สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ชาวยูทูบทุกคนทุกท่านนะครับผม มาพบมาพ้อกับผมช่องไทกะสินถิ่นอีสานอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ผมมีเมนูบ้านๆ ครับผม ต้มปลาเนาะ ต้มปลานิลตัวใหญ่ๆ ครับผม น้องชายเอามาให้ครับเมื่อวานนี้ครับผม ครับ มา ที่นี่ มาโซ้ยอาหารเที่ยงนำกันเลยครับ มื้อนี้ รสชาติสุดยอดแฮง ต้มปลาแบบบ้านๆ เนาะครับ บรรยากาศเก่าๆ บรรยากาศกินต้มปลาอยู่ข้างสระ น้ำซุป น้ำต้มส้มๆ แซ่บๆ นัวๆ ครับ ใส่ใบมะขามอ่อนครับผม มาครับ บ่เว้าดายยายห่าง มาโซ้ยกันเลยครับผม หิวแล้ว ก่อนอื่นกับสองสาวจักหน่อยก่อนเนาะ น้ำต้มปลาส้มไปลอย ส้มใบมะขามไปลอย แจ่วรสเด็ด ตำใส่อันนี่ครับ จี่บักพริก หัวหอมกระเทียม แล้วก็ใส่อันปลาแดกเป็นตอนหนึ่ง เห็นบ่ครับ เอาเลยแล้ววันที่นี่ จ้ำแจ่วเนาะ ขอตักอย่างนี้ มันจะแซ่บเนาะ เอา ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งหรอก ข้าวเหนียวกำลังไปซื้อเอา <laughs> ลืมอันมาข้าวเหนียวไว้ ดูปลา ปลาตัวใหญ่ ก้างก็อันใหญ่เนาะ ซดน้ำแซ่บจังวะ น้ำต้มนี่ โอ้ สุดยอด เข้ากันมากครับกับแจ่วนี่ ข่าอ่อนๆ ใบกะเพราของแท้อยู่ตามขอบสระบ่มีครับ ผมใส่ใบผักอีตู่ลาวเลย หอมคือกัน สูตรนี้ลองเบิ่งเด้อครับ บ่ต้องไปใส่ใบกะเพราตามท้องตลาด ซื้อผักอีตู่ลาวอะ ใส่แกงหน่อไม้น่ะ เอามาใส่เลยต้มปลานี่ จั่งซี้เลยครับผม แซ่บ มันสิหอมแบบ ข่าอ่อน ดูด สุดยอดแฮง เอาครับ ได้บักสองซาวเข้าไป กินข้าวแซ่บครับ จ้ำจั่งซี้ บาบ ตามด้วยข่าอ่อน มันก็เนื้อปลา คึดฮอดบรรยากาศแบบกินอยู่ข้างสระแหม มันต้มแบบนี้ ต้มแบบใส่ใบมะขาม ใส่ข่าตะไคร้ ได้บรรยากาศคึดฮอดบ้านเลย ตึกกันแหอยู่ไอ้ข้างสระ ขอบสระ บัดนี้ก็เอาขึ้นมากินในสระ ได้ปลามา ซุมตึกก็ตึกไป ซุมต้มก็ต้ม ซุมเผาก็เผาถ่านะ รสชาติแบบเดียวกันเลยแบบนี้ ถ้าแม่น นี่ครับ แจ่วแบบบ้านๆ เนี่ย แจ่วแบบทุ่งนา จี่พริก ใส่ปลาแดก ใส่ผงชูรส น้ำปลาหน่อยหนึ่ง คันมันแห้งหลาย เฮาก็ใส่น้ำ นี่ครับ มันก็สิเป็นเมียกๆ จ้ำเลยบาดนี้ แซ่บแฮง
ปลา
เอา แซ่บบ่ครับ เบรกบ่อยู่เลยพี่น้อง โอ้ ใบมะขามอ่อน ใส่เลย
ผ้าแม่ แม่ดมผ้าแม่เนี่ย ผ้าแม่หอม ผ้าของแม่ ผ้าแม่ หวยออกอะไร เลขอะไร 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 ฮะ เลขอะไร เลขอะไรล่ะ เลขอะไร เลขอะไร
ขาอ่อน ก่อนจากไปก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม บ๊ายบาย